มาที่ บุรพาอีกครั้งครับแหวกขึ้นไปแล้วฟาวครับโดนทำฟาวครับนี่ฮะ
บุกน้อยกว่าเลย พาลูกมาได้ฟาวจังหวะนี้นะคะมาก
กับตันทีมครับ
ประตูนะคะ
บุรพาสว่างศรีครับ ราชสีมาไปฟาวครับช่วงนี้
เนื่องจากเป็นบอลสนามเล็กนี่จังหวะฟรีคิกอะไรนี่มีลุ้นทุกจังหวะ
อืม ลุ้น ทุกตำแหน่งเลยนะครับทุกทุกที่นะครับยิงได้หมดนะครับ
ผู้รักษาประตูต้องสั่งให้เพื่อนตั้งกำแพงนะคะลูกนี้ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะบัวแก้วเกษรบูรพาเป็น คนยิงนะคะ
ครับ ยิงเข้าครับ โอ้โหครับนี่ฮะ โอ้ย
นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำค่ะ
โอ้วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ บัวแก้วเกษรครับขึ้นนำทางหน้าราชสีมาวิทยาลัยแล้วครับ แล้วเนี่ยครับลุกขึ้นมายิงเองเลยครับ บูรพาครับ
จังหวะบุกจังหวะแรกของบัวแก้วเลยนะคะ
เข้าเลยครับ โอ้โหครับสามเหลี่ยมเลยครับ เปิดเข้าไปในจังหวะนี้ครับอัดเข้าไปแล้วยิงเข้าโอ้โห ปัดออกไปได้ครับโอ้ ผู้รักษาประตูของ บัวแก้วเกษรครับเจ้าเจ้าลีโอครับ อีกคนก่อนยังมานั่งข้างผู้บรรยายอยู่เลยครับ มันชอบมา นั่งข้างผู้บรรยายแล้วก็ยื่นไมค์ให้ภาคบ้างครับ
สนามค่ะหมายเลขสามค่ะลูก อ้าว
เอ้า
อ้าว
รอดไปครับตัวนี้ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับคือพยายามจะเข้าทำที่เสาสองครับ ฟูจินันครับ แล้วเนี่ย
ลูกนี้กึ่งยิงกึ่งเปิดนะคะ
ใช่ครับ เจาะไม่ได้เหมือนกันครับนาราสีมา กลับคืนมาแล้วยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับ โอ้หมายเลขเก้าครับธีรพัฒน์ ถีสูงเนินครับ เออ นี่ครับจังหวะเปิดโยนยาวเข้ามาโอ้โหแล้วคืนให้เพื่อน ลูกสูตรเลยครับแบบนี้ ยิงเข้าไปครับธีรพัฒน์ถีสูงเนินครับตีเสมอให้กับทางด้านของราชสีมาวิทยาลัยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ อ่อน สั้นหรือเปล่าสั้นจริงๆครับโดนจิกไปแล้วครับแล้วจะโต้กลับมาครับราชสีมาวิทยาลัยครับมาแล้วครับจ่ายเข้ากลางมาแล้วเข้าขวาแล้วยิงลูกฉลับปัดออกไปได้ครับทางด้านของเจ้าลีโอครับ โอ้คมกริชครับผาสูงงาครับ ปัดออกไปได้โอ้โหใช้ได้เลยครับลีโอ
เสียววาบเสียววาบ
โอ้เนี่ยลั่นไปหน่อยครับมันยิงยากครับมันเสียจังหวะไปแล้วครับ เอาแล้วพลิกตรงนี้ของ
อ้าว อ้าว
ราชอูลีโอครับ
อุ้ย
เซฟไว้ได้ครับโอ้โหไม่เสียประตูครับตรงนี้
บอล
ทยอยมาเชียร์
วันหยุดนะคะ
โอ้แล้วทีมใหญ่แล้วก็ ตรงสนามครับ อ้าวเกี่ยวได้ครับตรงนี้บุรพาเอาแล้วแหวกไปจังหวะแล้วคิก โอ้โห มาเรื่องเลยครับ บูรพาครับบูรพาสว่างศรีครับกัปตันทีมครับ อัดเข้าไปครับ
เป็นประตูที่สองของตัวเองในนัดนี้ด้วยนะคะ
ครับนี่ฮะโอ้ คนนี้ไม่ธรรมดาครับ
ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลยนะคะลูกนี้
ยิงที่เสาแรกครับคุณผู้ชม หูแสกทางด้านของ ปัจชัยไปเลยครับ
มีมุมอยู่แค่นิดเดียว เอาราชสีมาต้อง มาตามไล่ตีเสมออีกแล้วเอาลูกนี้
แล้ว โอ้ยคุณผู้ชมยังได้ครับมานัสศักดิ์ครับเอาไปที่บุรพาเล่นกันสองคนครับทางด้านของโอ้บัวแก้วเกษรยังอยู่ครับแล้วเข้ากลางมาครับสุภกร อือหือ โอ้โหครับ
เกือบมีจังหวะที่เราตามไม่ทันอีกแล้วค่ะ
ราชสีมาวิไลเกมช้าครับหลวมไปหน่อยครับ
เกมเลยมาโอ้โห แม่นมากลูกนี้
ผู้บัวแก้วเกษรทั้งเกมเหมือนจะยิงสองครั้งเองครับแล้วราชสีมาขึ้นมาจี้เข้ามาจะอื่นแล้วลุยเข้ามาคนเดียวแล้วนี่ครับไม่เข้ามือผู้รักษาประตูครับ
สามารถเฉพาะตัวของบุรพานี่ ลูกนี้ว่าไงเอ้าโอ้โห หมายเลขเจ็ดของราชสีมาค่ะธนิสรค่ะลูกนี้ ยิงออกไปค่ะ
อ่าครับบัวแก้วเกษร โอ้เกิดอะไรขึ้นครับของราชสีมาวิไลจังหวะสุดท้ายยังไม่ดีครับ
เอาจังหวะนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับแฮตทริกครับแฮตทริกเลยครับแฮตทริกไปแล้วครับบูรพาสว่างศรีครับแฮตทริกไปแล้วครับคนเดียวสามลูกครับบัวแก้วเกษรหนีห่างราชสีมาวิไลครับ ทั้งเกมยิงสามครั้งครับทั้งเกมยิงสามครั้งเข้าสามลูกครับ
แจก
โอ้โหครับ
แจกแกนสปอร์ตใช่ไหมคะอย่างนี้
ถูกต้องครับรับลูกฟุตบอลจากแกนสปอร์ตแน่นอนครับ
โอ้โห
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นกับราชสีมาวิไลครับแผงหลังครับ ราชสีมาวิไลครับ เข้ากลางจะยิงเองหรือเปล่ามีตัวเติมขึ้นมาแล้วเป็นยิงลูกนี้ครับเอาโอ้เซฟได้ครับโอ้โหผมกิจครับ
โอ้โห
สุดยอดครับไม่เสียประตูครับจังหวะนี้ของ บัวแก้วเกษรครับ ปัดไปได้ครับ คมกริชสาภูงาครับ
ยืนตำแหน่งดีนะคะ
อืม ขึ้นมาอีกทีครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหตรงนี้ไม่ไหวแล้วครับ
อุ้ยโอ้โห ได้ค่ะ
โอ้มันครับคู่นี้ไล่มาแล้วก็เป็น สองต่อสามครับ สิริพันธ์ครับอาสตู ราชสีมาวิไลครับตีไข่แตกไล่มาเป็นขอไปครับ ตีไล่มาเป็นสองต่อสามครับ โอ้โหปัดไม่ออกครับ
หมายเลขสามค่ะสิริพันธ์
ครับ ขวา เข้ากลางมาครับสิริพันธ์ อืมเอาแล้วยังได้อยู่ครับแล้วยิงจังหวะ ใจหายใจคว่ำครับ
ไม่มีเพื่อนอยู่เสาสองนะคะลูกนี้
อืม ชมภาพช้าครับ
เปิดผ่านหน้าประตูมา
นี่ครับ ผ่านออกไปครับ บริเวณในกรอบเขตโทษของบัวแก้วแล้วยังไงครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับ โอ้ บีบหัวใจครับ สามสิบวิสุดท้ายแล้วด้วยครับ ดูนาฬิกาแล้วครับนั่นผู้สอนของราชสีมาวิทยาลัยครับ เอาแล้วหลุดครับโอ้ยแล้ว
เข้าไหม
ไม่เข้าครับโดนคาน โอ้จะปิด
สองคานแล้วนะวันนี้
สกอร์ที่สี่ครับ ไม่ได้เช่นกันครับ อ้าวแล้วนี่ครับล็อกลมเรียบร้อยเลยครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ปิดกล่องเลยครับสี่ลูกคนเดียวครับ บูรพาสว่างศรีครับ ยิงลูกที่สี่ครับให้บัวแก้วเกษรหนีเป็นสี่ต่อสองครับ ปิดกล่องเลยครับเวลาหมดแล้วด้วยครับโอ้ทักษะ สุดยอดเลยครับเบอร์สิบเอ็ดคนนี้ครับคนเดียวสี่ลูก และศรีนาวินัยก็ต้องเลือกที่ต้องเล่นแบบนี้ครับต้องขึ้นหมดเพราะว่าแพ้มากแพ้น้อยแพ้เหมือนกันแล้วกลายเป็นว่าโดนโต้กลับมาครับเข้าทางของบูรพาสว่างศรีครับกัปตันทีม สี่สองเลยครับโอ้แล้วเวลาหมดแล้วด้วยครับ เนี่ยครับเรียบร้อยครับ ราชสีมาวิไลตกรอบอีกหนึ่งทีมครับ แพ้ให้กับทางด้านของบัวแก้วเกษรจากปทุมธานีไปสองต่อสี่ครับ